พอเราได้มาเห็นอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ยมันเปลี่ยนความรู้สึกของผมหลายหลายอย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือว่า เราไม่คิดว่าโบสถ์เล็กๆที่เนี่ยมันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสังคมไทย ที่เนี่ยมันเป็นจุดที่รัชกาลที่ 4 ท่าน ทรงมีพระประสงค์ที่จะ แสดงอะไรบางอย่าง แต่ว่าท่านไม่แสดงโดยตรงนะท่านแสดงเป็นปริศนา
นี่คือภายในพระอุโบสถของวัดบรมนิวาสครับ เป็นวัดที่สร้างขึ้นราวปี 2377 17 ปีก่อนรัชกาลที่ 4 ขึ้นครองสิริราชสมบัตินะครับ ในเวลานั้นท่านบวชเป็นพระภิกษุ ชื่อวชิรยานเถระ ประจำอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหาร เพราะฉะนั้นจิตรกรรมที่ปรากฏอยู่ในพระอุโบสถหลังนี้ จึงมีความคล้ายคลึงกับวัดบวรนิเวศเป็นอย่างมาก แต่สิ่งที่โดดเด่นและสะดุดตาเป็นอย่างยิ่งก็คือภาพของดวงดาวครับ เมื่อเข้ามาจะพบภาพของดาวเสาร์กับดาวพฤหัสบดี ซึ่งมีลักษณะเฉพาะตัวที่เห็นชัดเจนก่อนดาวดวงอื่นครับ
เดิมนี่ผมไม่เคยรู้จักวัดบรมนิวาสมาก่อนเลยนะครับ ก็ได้มาเห็นชื่อวัดบรมนิวาสครั้งแรกเนี่ยจากหนังสือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากความสนพระทัยในวิทยาศาสตร์สู่ความเป็นพระมหากษัตริย์นักดาราศาสตร์ จัดพิมพ์โดยสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ในหนังสือเล่มนี้มันมีภาพดาวเสาร์ แล้วก็ภาพดาวพฤหัสบดีที่ วาดอยู่ในโบสถ์วัดบรมนิวาสก็เป็นครั้งแรกที่ได้รู้จักชื่อวัด แล้วมันทำให้สนใจว่าอยากไปเห็นของจริงสักครั้งหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้าง พอได้มาเห็นของจริงเนี่ยมันช็อกเลยนะครับ มันสวยกว่าในหนังสือเยอะแล้วก็มันไม่ได้เห็นแค่ ดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดี หรือว่าวงแหวนดาวเสาร์เท่านั้น เราได้เห็นดาวดวงอื่น คำถามก็เกิดขึ้นมาในใจว่า ดาวที่เราเห็นเนี่ยดวงอื่นๆมันคือดาวอะไร เพราะว่าในโบสถ์วัดบรมนิวาสเนี่ย ไม่ได้เขียนชื่อบอกเลยนะครับว่านี่คือดาวอะไร พอมองไปหลังองค์พระประธานเนี่ยเราได้พบ สิ่งที่ เรารู้สึกว่าเป็นกุญแจให้เราช่วยไขปริศนาว่าดาวดวงอื่นๆนั้นคืออะไรครับ พอได้มาเห็นภาพดาวในโบสถ์วัดบรมนิวาสเนี่ย สะดุดตาอย่างแรกก็คือวงแหวนดาวเสาร์ครับคือดาวเสาร์เนี่ยเราเห็นปุ๊บรู้ว่าเป็นดาวเสาร์เลยเพราะว่ามีวงแหวนขนาดใหญ่ เห็นเป็นเอกลักษณ์ของดาวเสาร์เลยนะครับที่นี่นอกจากจะวาดวงแหวนดาวเสาร์เนี่ยวาดดวงจันทร์บริวารด้วย ในสมัยที่คาดว่าน่าจะเป็นช่วงที่กำลังวาดจิตรกรรมฝาผนังก็คือช่วงประมาณช่วงรัชกาลที่3หรือ4เนี่ยนะครับในสมัยนั้นเนี่ยเราค้นพบดวงจันทร์ของดาวเสาร์แล้ว8ดวงด้วยกัน แต่ที่เรียกว่า6ดวง ก็คำถามคือว่า2ดวงหายไปไหนแล้ว หรืออาจจะวาดแล้วแต่ว่ามันหลุดล่อนไปหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกัน ดาวเสาร์นี่เป็นดาวที่เราสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับแต่ว่าเวลาเรามองด้วยตาเปล่าเราจะเห็นเป็นจุด นะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้กล้องดูดาวที่กำลังขยายมากกว่า30เท่าขึ้นไปเนี่ยเราจะเห็นวงแหวนดาวเสาร์ได้ด้วย แล้วก็ ที่พิเศษคือภาพจิตรกรรมฝาผนังรูปดาวเสาร์ในโบสถ์วัดบรมนิวาสเนี่ย วงแหวนดาวเสาร์เนี่ยวาดค่อนข้างจะละเอียดมีรายละเอียดของวงแหวนด้วยนะครับคือในวงแหวนเนี่ยมันจะแบ่งเป็นชั้นๆด้วยจะมีแถบที่เรียกว่าเป็นช่องแบ่งแคสซินีคือจะมีวงแหวนชั้น A วงแหวน A นะครับวงแหวน B แล้วก็จะมีเส้นคาดตรงกลางซึ่งลักษณะแบบนี้เราจะเห็นได้ก็ต่อเมื่อเราส่องด้วยกล้องดูดาวขนาดใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นก็คือภาพที่ปรากฏเนี่ยผู้วาดเนี่ยต้องเคยเห็นภาพนี้หรือเคยส่องกล้องที่มีขนาดใหญ่ นะครับหรืออาจจะเอาจากหนังสือก็ได้นะครับแล้วก็มาวาด นะครับเพราะมองด้วยตาเปล่าเนี่ยเราเห็นแค่เป็นจุดสว่างบนท้องฟ้าความสว่างนี่คือในกรุงเทพเราก็มองเห็นนะครับเป็นดาวที่สว่างสว่างดวงหนึ่ง นะครับแต่ว่าถ้ามองตาเปล่าเนี่ยไม่มีทางเห็นวงแหวนโดยเด็ดขาดเลยนะครับ ซึ่งลักษณะแบบนี้ผมเคยเห็นจิตรกรรมฝาผนังมาหลายที่ก็ไม่เคยเห็นที่อื่นมาก่อนเพราะปกติเวลา ภาพจิตรกรรมฝาผนังของไทยที่เป็นแนวประเพณีก็คือว่าเราจะวาดดาวเป็นจุดๆแต่ไม่ว่าให้เห็นเป็นวงแหวนหรือว่าให้เห็นเป็นแบบเห็น ดาวแล้วก็มีดวงจันทร์ของดาวดวงนั้นด้วยไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนครับ ดาวอีกดวงหนึ่งที่เห็นปุ๊บก็รู้ว่าเป็นดาวอะไรก็คือดาวพฤหัสบดี คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยเรามองไปปุ๊บก็จะเห็นก็เรียกเป็นแถบเข็มขัดของดาวพฤหัสบดีสองเส้นใหญ่ๆคาดอยู่นะครับแต่เมื่อเราใช้กล้องดูดาวที่ส่องขึ้นไปเนี่ยเราจะเห็น จุดเล็กๆอยู่ข้างๆเขาก็คือเป็นดวงจันทร์ของดาวพฤหัส คนแรกที่เห็น ก็คือกาลิเลโอเมื่อประมาณ 400 ปีก่อน นะครับและเป็นจุดสำคัญเพราะว่าการเห็นจุด สี่ดวงเนี่ยมันการเปลี่ยนความคิดเรื่องจักรวาล สมัยก่อนเนี่ยเรามีความเชื่อ ว่าทุกอย่างเนี่ยหมุนรอบโลกเหมือนโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล จนกระทั่งกาลิเลโอไปส่องเนี่ยก็เป็นหลักฐานว่าไม่ใช่เพราะดวงจันทร์ของดาวพฤหัสเนี่ยไม่สนใจโลกเลยดวงจันทร์สี่ดวงเนี่ยก็จะ หมุนโคจรอยู่รอบดาวพฤหัสอย่างเดียวไม่สนใจโลกเราเลยก็เป็นหลักฐานว่า โลกเราไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาลอีกต่อไป เป็นความเชื่อที่น่ากลัวในสมัยนั้นนะครับและทำให้กาลิเลโอเกือบต้องเสียชีวิตในสมัยนั้นด้วยนะครับเป็นความคิดที่ท้าทาย สังคมศาสนา อย่างมากในยุคนั้นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของโลกเราแล้วก็ของวงการวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ด้วยครับ อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึก สะดุดตามากๆแล้วก็สะดุดใจนะก็คือว่า ด้านหลังขององค์พระประธานเนี่ย มีคนกำลังส่องกล้องดูดาว กล้องดูดาวเป็นกล้องใหญ่มากนะครับถ้ามองเผินๆเนี่ยคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นปืนใหญ่อะไรอย่างนั้น แต่ว่าจริงๆคือกล้องดูดาวขนาดใหญ่มาก นะครับแล้วก็ กล้องดูดาวที่เขากำลังส่องไปเนี่ยก็ส่องเล็งไปที่ตำแหน่งดวงอาทิตย์ ที่อยู่เหนือเศียรองค์พระประธาน ที่ตกใจก็คือว่า ถ้าเราเป็นนักดาราศาสตร์หรือเราเป็นคนที่ใช้กล้องดูดาวเป็นเนี่ยเวลาซื้อกล้องดูดาวมาใหม่ๆจะมีป้ายติดกับกล้องดูดาวทุกตัวเลยนะครับว่าห้ามเอากล้องดูดาวเนี่ยส่องดวงอาทิตย์ เด็ดขาดเพราะว่าอันตรายมากทำให้ตาบอดได้ทันทีเลยนะครับเพราะว่าปกติดวงอาทิตย์เรามองตาเปล่าเนี่ยก็แสบตาอยู่แล้วกล้องดูดาวเนี่ยจะมีหน้าที่รวมแสง ให้สูงกว่าไม่ต่ำ100 เท่านะครับก็คือว่าทำให้ตาบอดทันที นึกภาพเวลาแว่นขยายไปส่อง แล้วก็ทำให้กระดาษลุกไหม้ได้อย่างนั้นนะครับ การที่เอากล้องดูดาวไปส่องดวงอาทิตย์เนี่ยปกติเราจะทำกันกรณี เดียวก็คือว่าจะต้องการจะ ศึกษาดวงอาทิตย์แต่เราต้องมีอุปกรณ์ป้องกันเราเรียกว่าเป็นแว่นป้องกันหรือว่าเป็นภาษาอังกฤษใช้ว่า solar filter หรือภาษาไทยอาจจะแปลว่าแว่นสุริยะ ก็คือเป็นแว่นที่สวมไว้ข้างหน้าเลนส์เพื่อลดแสงดวงอาทิตย์ลง ให้สามารถเห็นดวงอาทิตย์ได้โดยไม่เป็นอันตราย การที่เอากล้องส่องเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะ ส่องดูปรากฏการณ์สุริยุปราคาหรือเปล่า และโชคดีที่ว่าเหนือภาพ ดวงอาทิตย์ที่เป็นวงกลมสีขาวที่ทำจากกระจกขึ้นไปเนี่ยนะครับมีวงกลมอีกวงหนึ่งอยู่เกือบติดเพดาน นะครับเป็นวงกลมสีดำ ซึ่งวงกลมสีดำเนี่ยก็เป็นลักษณะเดียวกับเวลาเกิดสุริยุปราคาเต็มดวง มันก็คือมันก็เข้ากันเพราะว่าเอากล้องดูดาวส่องดวงอาทิตย์และเหนือภาพดวงอาทิตย์ขึ้นไปเนี่ยจะมีภาพดวงอาทิตย์สีดำซึ่งเป็นภาพดวงอาทิตย์ตอนเกิดสุริยุปราคาเพราะนั่นก็คือสามารถ ฟันธงได้เลยนะครับว่าเนี่ยกำลังส่องดูสุริยุปราคา เมื่อเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เลยคิดต่อไปอีกว่าเป็นไปได้ไหมครับว่าที่ตำแหน่งดาวต่างๆภายในโบสถ์วัดบรมนิวาสเนี่ยจะเป็นตำแหน่งดาวตอนที่เกิดสุริยุปราคาครั้งหนึ่ง ครับ
เมื่ออาจารย์อัดได้ชี้ให้เห็นแล้วว่าภาพด้านหลังพระประธานเป็นเหตุการณ์สุริยุปราคาเนี่ยนะครับมันก็เป็นคำตอบว่าทำไมภาพทั้งพระอุโบสถมันจึงออกสีมืดทึมนะครับหลักสำคัญของการเขียนภาพจิตรกรรมไทยเมื่อก่อนเราจะใช้สีโทนร้อนและค่อนข้างสว่างแต่ที่เนี่ยภาพไปยึดโยงกับเหตุการณ์สุริยุปราคาจึงทำให้ค่อนข้างมืดทึบทึมนะครับ
พอเห็นว่ามีภาพคนกำลังส่องกล้อง ดูสุริยุปราคาเนี่ย ผมก็เลย ลองไปตรวจสอบดู นะครับว่าตั้งแต่ สร้างวัดบรมนิวาสปี 2377 จนถึงสิ้นรัชกาลที่ 4 ปี 2411 ในช่วงเวลานี้มีปรากฏการณ์สุริยุปราคา บ้างหรือไม่นะครับมีกี่ครั้งปรากฏว่าในช่วงนี้มีปรากฏการณ์สุริยุปราคาทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกัน แต่ที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือ ช่วงปี 2400 ก่อนปีนี้ปีหนึ่งคือปี 2399 เนี่ยมีประกาศ เรียกว่าประกาศมหาสงกรานต์นะครับ รัชกาลที่ 4 ท่านทรงให้มีประกาศว่าเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยจะมีสุริยุปราคาและจันทรุปราคา เข้าใจว่าน่าจะเป็นประกาศฉบับแรกผมก็ลองตรวจสอบจากจุดนี้ก่อนพวกข้อมูลต่างๆเหล่านี้เราสามารถตรวจสอบได้จากเว็บไซต์ของ NASA เว็บไซต์ของ NASA เนี่ยก็จะมีข้อมูลว่าในอดีตเนี่ยเคยเกิดสุริยุปราคาวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ลักษณะการเกิดสุริยุปราคาเป็นอย่างไรบ้าง ก็สามารถย้อนดูได้ เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ลองใช้ แอปดูดาว นะครับแอปดูดาวทุกวันนี้ก็คือเราสามารถย้อนเวลาไปในอดีตว่าเราสามารถจำลองภาพท้องฟ้าในอดีตได้ว่า ท้องฟ้าเป็นยังไงตำแหน่งดาวเป็นไงบ้างปรากฏว่าเมื่อจำลองดูแล้วเนี่ยแล้วมาเทียบกับภาพดาวที่ปรากฏบน ฝาผนังโบสถ์วัดบรมนิวาสก็รู้สึกว่าภาพดาวในวันที่เกิดสุริยุปราคาวันที่ 18 กันยายน ปี 2400 ใกล้เคียงกับตำแหน่งดาวโดยเฉพาะดาวเสาร์กับดาวพฤหัสเนี่ยตำแหน่งดาวใกล้เคียงกันมากทำให้เราสามารถสันนิษฐานได้ว่าดาวดวงอื่นที่เหลือเนี่ยคือดาวอะไรบ้างครับ เมื่อทราบวันเวลาแล้วนะครับเราก็เลยลองไล่ดูเลยนะครับเริ่มจาก ทิศตะวันออกเริ่มจากดาวดวงหนึ่งมีลักษณะพิเศษก็คือเราเห็นคล้ายๆเป็นดวงจันทร์นะครับมีแบบเขาวาดแค่ครึ่งดวง คนดูเผินๆนึกว่าจะเป็นดวงจันทร์แต่ในโบสถ์นี้มีดวงจันทร์อยู่แล้วดวงจันทร์เป็นสีเหลืองเต็มดวงอยู่ฝั่งตรงข้ามองค์พระประธานหรือตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ ก็คือไม่น่าจะเป็นดวงจันทร์อีกลักษณะเนี่ยคล้ายๆดาวพุธเมื่อตำแหน่งของดาวพุธในวันนั้นจะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ แล้วก็ลักษณะของดาวพุธเนี่ยจะลักษณะเป็นเสี้ยวคือจะมีดาวสองดวงบนท้องฟ้านะครับ เราส่องกล้องดูดาวจะเห็นเป็นเสี้ยวคือดาวพุธกับดาวศุกร์ ปรากฏว่าดาวพุธลักษณะเป็นเสี้ยวเนี่ยใกล้เคียงกับภาพที่เราจำลองจากแอปดูดาวด้วยกัน นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นดาวพุธ ถัดมาอีกดวงนึงเป็นดาวที่ออกสีส้มๆนิดหนึ่งแล้วถ้าสีส้มๆเนี่ยก็มี ดาวที่ใกล้เคียงคือดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ยมองด้วยตาเปล่าจะมีสีส้มๆหรือบางคนที่ออกแดงๆนิดนึง แล้วก็มีการวาดขีดๆอยู่บน ภาพดาวด้วยก็คือเป็นลักษณะพื้นผิวเพราะเมื่อเราเอากล้องดูดาวส่องเนี่ยจะเห็นพื้นผิวของดาวอังคารด้วย ก็คิดว่าดาวดวงนี้น่าจะเป็นดาวอังคาร ถัดมาก็เป็นดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์ก็มีวงแหวนขนาดใหญ่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็มี จุด เล็กๆ6จุดก็คือแทนดวงจันทร์ของดาวเสาร์ แต่ว่ามีข้อสังเกตนิดนึงเพราะว่า จากภาพที่เห็นในปัจจุบันเนี่ยเราพบ6ดวงหายไป2ดวง ดวงจันทร์ของดาวเสาร์ในสมัยรัชกาลที่4เนี่ยเราค้นพบ8ดวง คือหมายความว่าดวงจันทร์เนี่ยหายไปไหน2ดวงนะครับก็ยังเป็นคำถามว่าหายไปไหน2ดวงหรืออาจจะมีการวาดและหลุดล่อนอันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกัน เลยจากดาวเสาร์ไปเนี่ยก็จะเป็นดาวและมีจุดทั้งหมด7จุดด้วยกัน ในสมัยรัชกาลที่4เนี่ยไม่มีดาวเคราะห์ดวงใดที่มีดวงจันทร์7ดวง นะครับแต่ว่าดูจากตำแหน่งเนี่ย อาจจะเป็นดาว ยูเรนัส ยูเรนัสในสมัยนั้นมีดวงจันทร์แค่4ดวงก็เกินมา3ดวงและคำถามก็คือว่ามันเกินมาจากไหน3ดวงและตำแหน่งก็อาจจะยังไม่ถูกต้องนักแต่ว่าถือว่าใกล้เคียงที่สุดแล้วเมื่อเทียบกับตำแหน่งดาวดวงอื่นๆถัดมาก็จะเป็นด้านตรงข้ามคือทางด้านประตูเข้าก็จะเป็น เหนือประตูขึ้นไปก็เป็นดวงจันทร์สีเหลืองสว่างดวงกลมใหญ่ ถัดมาเป็นด้านทิศตะวันตกและด้านทิศตะวันตกดาวดวงแรกที่อยู่ฝั่งใกล้ประตูก็คือ ดาวเนปจูน เป็นดาวแล้วก็มีจุดหนึ่งจุดเป็นดวงจันทร์หนึ่งดวง ดาวเนปจูนเนี่ยเป็นดาวที่เพิ่งค้นพบ ใหม่ในยุคนั้น แล้วก็เลยจากดาวเนปจูนมาเนี่ยถัดมาก็จะเป็นดาวพฤหัสบดี ซึ่งก็มีเอกลักษณ์ก็คือมีแถบเข็มขัด2เส้นขนาดใหญ่แล้วก็มีดวงจันทร์4ดวงเราเรียกว่าดวงจันทร์ของกาลิเลโอนะครับที่กาลิเลโอค้นพบ เลยจากดาวพฤหัสไปเนี่ยก็จะมีดาวเป็นจุดเหมือนกับภาพวาดจิตรกรรมไทยประเพณีสมัยก่อนคือว่าดาวเป็นจุดไม่ว่าดาวเป็นดวงใหญ่ๆมีดาวอยู่7ดวงพอพูดถึงดาว7ดวงเนี่ยผมนึกถึงดาวลูกไก่ก่อนเลยแต่ว่าดาวลูกไก่เวลาเราวาดในสมัยก่อนอย่างเช่นว่าภาพว่ากลุ่มดาวลูกไก่ที่วัดราชนัดดาอย่างเงี้ยจะวาด7จุดอีกแบบหนึ่งการเรียงจุดไม่เหมือนกันกับที่นี่ที่นี่เมื่อเทียบดูแล้วเนี่ยมันใกล้เคียงกับจุดดาวจริงๆนะเมื่อเราเอากล้องดูดาวส่องดาวลูกไก่ คือดาวลูกไก่เนี่ยส่องยังไงก็เห็นเป็นจุดนะครับเพราะเนื่องจากว่าอยู่ไกลจากโลกเรามากจะไม่เห็นดาวลูกไก่ใหญ่ขึ้นแต่ว่าจะมีดาวมากขึ้นกว่า7ดวงเท่านั้นเอง คราวนี้ก็มีคำถามอีกนิดนึงก็คือว่ามีดาวดวงหนึ่งหายไปครับก็คือดาวดวงหนึ่งที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแล้วก็เราเรียกว่าเป็นดาวเคราะห์ นะครับก็คือดาวศุกร์ ที่น่าแปลกมากๆคือดาวศุกร์ในคืนนั้นเนี่ยไม่มี ในโบสถ์วัดบรมนิวาสซึ่งเป็นภาพที่แปลกประหลาด ตอนแรกผมก็อย่างดาวอังคารเนี่ยผมก็สงสัยว่าเป็นดาวอังคารหรือเป็นดาวศุกร์ดาวอังคารเนี่ยถ้าใช้กล้องดูดาวขนาดใหญ่ส่องเนี่ยเราจะเห็นพื้นผิว ของดาวอังคารได้ แต่ว่าดาวศุกร์ไม่เห็นอะไรเลยดาวศุกร์เนี่ยจะปกคลุมไปด้วยเมฆหนานะครับส่องยังไงก็ไม่เห็นพื้นผิวของดาวศุกร์เด็ดขาดนั่นก็คือว่าเมื่อเรามองภาพจิตรกรรมฝาผนังที่ โบสถ์วัดบรมนิวาสเนี่ยจะเห็นว่ามันมีลายเส้นขีดๆเหมือนลักษณะแสดงถึงพื้นผิวเพราะฉะนั้นดาวที่วาดเนี่ยน่าจะเป็นดาวอังคารและลักษณะของสีด้วยเป็นสีออกส้มๆก็น่าจะเป็นดาวอังคารมากกว่าดาวศุกร์และดาวศุกร์หายไปไหนครับเป็นดาวสำคัญมากดาวที่สว่างที่สุดบนท้องฟ้าคืนนั้นก็ทำให้ยังมีปริศนาที่ยังคงต้องรอการ ไขปริศนา
ในช่วงเวลาที่บ้านเมืองของเราเปลี่ยนผ่านจากยุคคติเดิมมาสู่คติใหม่ก็คือในช่วงปลายรัชกาลที่ 3 เข้าสู่ยุครัชกาลที่ 4 เนี่ยนะครับมันมีหลักสำคัญของการสร้างบ้านแปลงเมืองอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่ารักษารากเหง้าเดิมเอาไว้แล้วก็เปิดรับลักษณะใหม่ๆโลกยุคใหม่เข้ามาผสมผสานให้มีทั้งความเป็นตัวของเราเองแล้วก็ทันโลกทันยุคนะครับเราจึงเห็นว่าจิตรกรรมฝาผนังในวัดบรมนิวาสแห่งนี้ยังคงมีภาพเทวดาแบบไทยๆเหาะอยู่ตามก้อนเมฆอันนี้คือการรักษาขนบจารีตเดิมเรื่องภาพเทพชุมนุมที่อยู่เหนือบานหน้าต่างขึ้นไปในพระอุโบสถนะครับแต่ว่าเล่าภายใต้บริบทของจักรวาลใหม่ก็คือจักรวาลที่มีพระอาทิตย์เป็นศูนย์กลางที่เรียกว่าระบบสุริยะนั่นเองนะครับจึงถูกเติมเต็มพื้นที่ในหมู่ท้องฟ้าด้วยรูปดาวที่เป็นดาวแบบดาราศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์ซึ่งถือว่าเป็นวิทยาการทันสมัยของช่วงเวลานั้นเติมเต็มเข้ามาครับ
ภาพดวงดาวที่ปรากฏบนฝาผนังโบสถ์วัดบรมนิวาสเนี่ยก็คือเป็นภาพดาวในระบบสุริยะ ในสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะใช้คำว่า สุริยะจักรวาลแต่ในปัจจุบันเนี่ยเราไม่นิยมแล้วนะครับคำว่าสุริยะก็คือดวงอาทิตย์ สมัยก่อนเนี่ยเราเชื่อว่าโลกเป็นศูนย์กลางจักรวาล นะครับแล้วก็ดาวทุกดวงเนี่ยโคจรรอบโลกอันนี้เป็นผลจากการที่เราอยู่บนโลกแล้วก็เห็นดาวขึ้นแล้วก็ตก แล้วก็เลยรู้สึกว่าทุกอย่างมัน โคจรรอบโลกไป แต่ต่อมาเนี่ยความคิดก็เปลี่ยนไปนะครับโลกไม่ใช่ศูนย์กลาง ของจักรวาลแต่เป็นดวงอาทิตย์ เราก็เลยเรียกว่าระบบสุริยะจักรวาลเพราะดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางจักรวาล แต่ในปัจจุบันเนี่ยความคิดก็เปลี่ยนไปอีกนะครับว่าดวงอาทิตย์ไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาลเพราะดวงอาทิตย์เราก็อาศัยอยู่ในกาแล็กซี่หรือดาราจักรทางช้างเผือก นะครับและในจักรวาลเนี่ยไม่ใช่มีดาราจักรหรือกาแล็กซี่เดียวแล้วก็มีดาราจักรไม่ต่ำกว่า 200,000 ล้าน กาแล็กซี่ จักรวาลใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นก็คือว่า จักรวาลอาจจะไม่มีศูนย์กลาง จักรวาลแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยเราก็เชื่อว่ามีทฤษฎีบิ๊กแบงนะครับก็คือว่ามีการระเบิดครั้งใหญ่ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็จะกระจายไปในจักรวาลเพราะฉะนั้นทุกแห่งเนี่ยเป็นศูนย์กลางของจักรวาลได้หมด แต่ในสมัยรัชกาลที่4เนี่ยความคิดความเชื่อก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่า ดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางจักรวาล ซึ่งความเชื่อเป็นความเชื่อที่ใหม่แปลก และก็ท้าทายมากเพราะว่าคนสมัยก่อนก็ยังมีความเชื่อว่าโลกเป็นศูนย์กลางจักรวาลหรือแล้วเข้ามาในโบสถ์เนี่ย พระประธานหรือพระพุทธเจ้าก็เป็นศูนย์กลางของจักรวาล นะครับก็คือเข้ามาในโบสถ์ปุ๊บก็จะเห็นองค์พระประธาน อยู่ตรงกลางเป็นจุดเด่นที่สุดก็เป็น จุดที่สำคัญที่สุดเป็นแกนกลางของจักรวาล แต่โบสถ์ที่เนี่ยข้างหลังคือพระอาทิตย์ ในความเชื่อสมัยก่อนแต่ปัจจุบันนี้ก็คือว่า เราไม่เรียกพระอาทิตย์เลยครับเราเรียกว่าดวงอาทิตย์ นะครับในดาราศาสตร์นี้เราไม่ใช่คำว่าพระอาทิตย์เราใช้คำว่าดวงอาทิตย์นะครับเพราะเรารู้สึกว่าไม่ใช่เป็นพระไม่ใช่เป็นเทวดาแต่เป็นดวงก็คือเป็นวัตถุชนิดหนึ่ง หลังองค์พระประธานก็คือเป็นดวงอาทิตย์แล้วก็จะมีคำอธิบายภาพปริศนาธรรมหลังองค์พระประธานว่าพระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนดวงอาทิตย์ ก็คือเป็นศูนย์กลางจักรวาลตามความเชื่อในสมัยรัชกาลที่4แล้วก็ผมอยากจะพูดถึงหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่สัมพันธ์กับ ที่โบสถ์ วัดบรมนิวาสด้วยก็คือในยุคเดียวกันยุคใกล้เคียงกันเนี่ยก็คือมีหนังสือสำคัญมากเล่มหนึ่งคือหนังสือชื่อว่าหนังสือแสดงกิจจานุกิจ เขียนโดยเจ้าพระยาทิวกรวงศ์มหาโกษาธิบดี นะครับ ซึ่งท่านก็เป็นคนสนิทของรัชกาลที่4ท่านด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่ารัชกาลที่4ท่านทรง ให้ เจ้าพระยาทิวกรวงศ์เป็นคนเขียนหรือเปล่านะครับแต่ว่าสัมพันธ์กันเพราะว่าหนังสือนี้จะอธิบายเรื่องระบบสุริยะ ซึ่งเป็นความรู้ใหม่ในสังคมไทยซึ่งไม่มีใครเคยอธิบายระบบสุริยะอย่างนี้มาก่อน นะครับแล้วมีการเปรียบเทียบความเชื่อเก่ากับความเชื่อใหม่ และมีการครั้งแรกที่เราใช้คำว่าดวงอาทิตย์เราไม่ใช้คำว่าพระอาทิตย์อีกต่อไปคือทุกวันนี้ถ้าประชาชนทั่วไปเนี่ยชาวบ้านทั่วไปก็อาจจะยังใช้คำว่าพระอาทิตย์อยู่เพราะเรารู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นเหมือนท่านเป็นเทวดาท่านพารถม้าพาดวงอาทิตย์ขึ้นตกทุกวันแต่ทางดาราศาสตร์เนี่ยถ้าในหนังสือวิชาการทางดาราศาสตร์เนี่ยเราไม่ใช้ว่าพระอาทิตย์เลยนะเราใช้คำว่าดวงอาทิตย์มาตลอดแล้วผมคิดว่า เมื่อเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บเราอยากให้คนไทยเนี่ย โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่นะครับ ทุกคนเนี่ยได้มาเยี่ยมวัดนี้สักครั้งหนึ่งในชีวิต นะครับเพราะว่าที่นี่มันเป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งในสังคมไทยแล้วก็น่าจะนำไปสู่จุดการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่จะตามมาในสมัยรัชกาลที่5อีกนะครับ
จิตรกรรมฝาผนังที่วัดบรมนิวาสแห่งนี้เป็นประจักษ์พยานของความทันสมัยของสยามประเทศครับเราเป็นประเทศที่เรียนรู้อยู่เสมอโดยที่เรามีรากเหง้าของเราเองและเราเอาวิทยาการความรู้มุมมองทัศนคติแบบใหม่ๆเข้ามาพัฒนาตัวเองแม้กระทั่งรูปแบบของศิลปะแม้กระทั่งการสื่อสารศาสนาสิ่งที่จะเป็นคุณค่าของจิตรกรรมฝาผนังชุดนี้กับคนรุ่นปัจจุบันก็คือประเทศของเราไม่เคยล้าหลังเช่นเดียวกับพระพุทธศาสนาและคำสอนในพระพุทธศาสนายังคงเป็นหลักของโลกเป็นหลักของชีวิตถ้ามีเวลามายืนขบคิดปริศนาธรรมจากภาพในวัดบรมนิวาสแห่งนี้ดูความน่าทึ่งของการเข้าถึงความรู้ด้านดาราศาสตร์สมัยใหม่ผ่านการเขียนภาพดวงดาวต่างๆเหมือนจริง คิดดูนะครับ100 กว่าปีผ่านมาแล้วคนยุคนั้นก้าวทันโลกพอๆกับคนยุคเราเลยนี่คือเครื่องยืนยันว่าสยามเป็นประเทศอารยะอยู่เสมอครับ